มันจะเฉียงขึ้นมาด้านเนี้ย
ทำไมพี่เพิ่งได้บทวันนี้
ทีนี้ก็แค่เอาอกขึ้นมา isolation ปึ๊บแล้วไหล่ ศอก ถ้าเร็วก็
ถ้าเร็วๆไปไง โอ้โห
เนี่ย
แค่นี้ยังได้เลย
ก็เป็นแบบ ใช่
อยากทำอันเนี้ย
ค่อยๆอันไหน
ไอ้ที่ไกด์อ่ะ ยังเรียนไม่เสร็จเลย
ของพี่เป็นแบบอีกแบบหนึ่งอะ แบบ ธรรมดาปึ๊บบิด วาง
ฟืบบิด
ใช่อันนี้มันคือเริ่มอะ มันก็เหมือนใช่บิดบิดบิดอันนี้เข้ามาก่อนนะตอนลากอะ
ฟืบบิด
สมมติเราถีบมาให้ปึ๊บ
อืม ฟืบ
สมมติไปไกลก่อนนั้นก็ได้
อ่ะฟืบ
แล้วบิดเข้ามา
บิด
ข้างที่ลากเข้ามาต้องแบบ มันจะยกมานิดนึงคือบิดเท้าให้เป็นอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่มันจะเข้ามาแล้ววาง แต่เวลาทำจริงมันจะพอมาปุ๊บมันจะต่ออย่างเงี้ยเลย ใช่
ฟืบบิดวางเหรอ
ใช่
ฟืบวางข้างๆถูกไหมฟืบบิด
ใช่บิด
อะไรบิดอ่ะ
ปุ๊บตอนบิดมาอันเนี้ยจะอยู่ทิ้งน้ำหนักที่ส้นข้างเนี้ยอยู่ส้น
ฟืบ
มันจะยกเข้ามาอย่างเงี้ย
แล้วก็อย่างนี้เหรอ
ตอนขึ้นอันนี้ลงอันนี้ขึ้นใช่
ครับไปต่อ
ทีไปบิด ยก มันจะสลับกันอะ เหมือนตอนที่เราทำเนี่ย
ฟืบบิดด้วยอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่
ต่อบทกันยาย